สวัสดีครับ อาร์จาก flex training studio dot com นะครับก็อาจจะเห็นนิ้วพี่เป็นแบบนี้ไม่ได้แบบว่าใส่แหวนนิ้วให้มันแบบดูเท่ดู cool เปล่านะเว้ยอันนี้คือดามเหล็ก ดามไม่ให้มันงอนะครับเพราะว่าเส้นเอ็นที่นิ้วพี่ขาดทั้งสองข้างเลย เพราะว่า activity เยอะไปหน่อยก็คือไปปีนผาไปทำอะไรเงี้ยพวกเนี้ยเพิ่มแล้วอาจจะเยอะไปนิดนึง ก็เลยขาดทั้งสองข้างทีเนี้ยมันมันเวลามันขาดเนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกแต่ว่ามันกำมือลำบากมากเลย แล้วก็ที่ขาดเนี่ยคือเส้นข้างบน ข้างบนตรงนี้พอมันขาดใช่ป่ะนิ้วพี่มันจะ drop ลงมาหน่อยนึง มันจะ drop เฉียงลงมานิดนึง อ่าแล้วมันอยู่ได้ด้วยเส้นเอ็นทางด้านแนวข้างที่ยื้อไว้อยู่ซึ่งถ้าเส้นเอ็นแนวข้างมันหมดแรงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่านิ้วอ่ะมันจะตกลงมาเก้าสิบองศา ก็คือแบบ completely แบบขาด completely เลยเออแล้วมันกำมันจะมันก็จะกำอะไรไม่ได้เลย นิ้วมันก็จะตกลงมาเก้าสิบองศานิ้วกลาง ซึ่งแม่งแบบเพี้ยมากแล้วก็เลยบอกโอเค กูก็รีบดูแลรักษาอะไรก็คือ เอ่อเอา ดามเหล็กก็คือคุณหมอให้ดามเหล็กแล้วก็ให้ให้เส้นเอ็นอ่ะมันชิดหากันแล้วก็ให้มันสมานกันเองก็คือจะใช้ระยะเวลาสองเดือน กับอีก condition หนึ่งคือถ้าแม่งไม่สมาน คือหมอก็จะผ่าแล้วก็เย็บติดจากนั้นก็ดามใหม่อีกสองเดือน <laughs> ประมาณนั้นฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยแทบจะเล่น weight ไม่ได้ แต่ก็กูก็หาทางเล่นอีกอยู่ดีฉะนั้นเดี๋ยวพี่ อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับว่ากูเส้นเอ็นขาดแล้วกูเล่น weight ยังไงดูอ่ะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูด้วยเหมือนกันแต่เรื่องเนี้ยอพอเท้าความมาเนี่ย คือพอพี่เส้นเอ็นขาดพี่ก็จะมีเวลาว่างมากขึ้น ก็ทำหน้าเพิ่มอีกนิดหนึ่งฉะนั้นถ้าคนที่ตามพี่ใน Facebook หรืออะไรเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่พี่ไม่ได้ดูแลแค่ผิวพรรณคือผู้ชายอ่ะต่อให้แม่งออนยากล้ามใหญ่แต่สิวเขอะเหมือนคางคกไอ้เหี้ย มันก็ดูแบบไอ้เหี้ยสาวเห็นก็ก็ไม่ได้กลัวกล้ามนะไอ้เหี้ยกลัวหนอง กลัวหนองมันจะมาติดเขาอะไรเงี้ยเออฉะนั้นผู้ชายนอกจากกล้ามใหญ่แม่งก็ต้องแบบผิวพรรณแม่งก็ต้องดีด้วยถูกป่ะเออไม่งั้นมันดูน่าเกลียดเอาจริงนะเออฉะนั้นเด็กพี่ทุกคนอ่ะก็จะพยายามสอนให้ดูแลตัวเอง แล้วก็ ผิวหน้าด้วยด้วยความที่ออกกล้อง อย่างเงี้ยถ่ายคลิปอย่างเงี้ยมันก็ต้องนิดนึงดังนั้นเนี่ยของพี่เนี่ยจริงๆพี่ทำมาก่อนแล้วอย่างที่บอก ก็อาจจะโบท็อกบ้างฟิลเลอร์บ้าง แต่ว่าพอดีพอดีพี่จะทำเกี่ยวกับตัวกลุ่ม Sculptra ก็คือกลุ่มพวกกลุ่มยกกระชับแล้วก็ผิวเรียบเนียนรูขุมขนจริงๆทำไปแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จก็ต้องมาย้ำรอบสองแล้วก็จะมีย้ำรอบสามในอนาคตแต่ว่าผลมันเริ่มเห็นละแล้วก็ เพิ่งมีจังหวะให้ภรรยาถ่ายคลิปตอนที่ทำหัตถการ ก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวทำคลิปนี้ให้ดูด้วยเลยละกันมันก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Sculptra ที่พี่ทำการทำงานของ Sculptra แล้วก็คนที่อยากจะทำเนี่ยเป็นกลุ่มคนแบบไหนบ้าง แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายอ่ะก็ เริ่มเลยนะครับโอเคตัว Sculptra เนี่ย จริงๆแล้ว มันคือกลุ่มยกกระชับตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นร้อยไหมเว้ยไม่ถึงขั้นร้อยไหมคือมันไม่ได้ดูตึงแบบ ตึงเปี้ยเกินไปจนมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ Sculptra มันมันมันจะ ยกขึ้นทั้งแผงแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบ เวอร์วังอลังการแบบหน้าตึงขนาดนั้นแต่มันจะตึงตึงขึ้นแบบยกขึ้นมาแบบธรรมชาติก็คือตัว Sculptra เนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งมันชื่อว่า poly-L-lactic acid ตัวมันเนี่ยมันจะเป็นสารสังเคราะห์อันหนึ่งเว้ยที่สามารถย่อยสลายได้ในผิวหน้าของเรา ซึ่งอันนี้แม่งโอเค เพราะว่าฟิลเลอร์โบท็อกย่อยสลายไม่ได้นะบางที เออ บางคนฉีดมาเป็นแปดปีสิบปีไอ้เหี้ยยังอยู่นะ จริงๆบางคนนึกว่าไม่มียังอยู่ เออเพราะฉะนั้นคนที่ฉีดบ่อยๆพี่ก็พี่พี่จะเป็นคนที่พี่ไม่ฉีดโบท็อกบ่อย พี่ฉีดบ้างแต่ไม่บ่อยคือปีนึงอาจจะฉีดแค่เออสองปีอาจจะฉีดครั้งหนึ่งเอออารมณ์แบบรู้ว่าจะต้องออกงานก็สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าพี่ไม่ชอบให้มันตกค้างแต่ตัวเนี้ยพี่โอเคอ่ะต่อ โอเคตัวเอ่อ Sculptra เนี่ย ตอนที่ทำเนี่ยมันก็จะต้องมีการเอ่อสตาร์ทก็คือ clean หน้าก่อนแล้วก็ลงยาชาเพราะว่า Sculptra เนี่ยมันจะ แทงเข็มเข้าไปอ่ะฉีดที่บริเวณชั้นผิวหนัง การฉีดเนี่ยที่ชั้นผิวหนังเนี่ยเขาจะฉีดไอตัว poly-L-lactic acid เนี่ยแหละเพื่อที่จะไปกระตุ้นตัวไฟ fibroblast fibroblast คืออะไรมันก็คือพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเว้ยซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์พวกอิลาสตินกับคอลลาเจนโดยที่มันจะไปเพิ่มในรูปแบบของการอักเสบในช่วงแรกเพื่อที่จะทำให้กลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยพวก macrophage อะไรพวกนี้เข้ามามีบทบาท ในการที่จะทำให้เร่งกระบวนการในการที่ให้ไฟโบบาสเนี่ยเร่งสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินเพิ่มขึ้น คอลลาเจนและอิลาสตินเนี่ยมันทำให้ผิวเรา แบบพวกฟูขึ้นดึงดังขึ้นรูขุมขนเต็มขึ้นอะไรประมาณนั้นแล้วก็ยกขึ้นประมาณนั้นทีนี้เนี่ย การกระตุ้นตรงนี้เนี่ยของ macrophage เนี่ยมันเมื่อมันกระตุ้นแล้วใช่ปะมันจะเพิ่มกระบวนการในการผลิตอิลาสตินและคอลลาเจนนะใช้เวลาถึงสองปีเลยฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหัตถการที่แม่ง พี่มองว่ามันคุ้มค่า พี่มองว่ามันคุ้มค่าเพราะว่าสองปีเนี่ยคือเราได้เราได้ในเรื่องของการกระตุ้นผิวหนังจากจากข้างใน ซึ่งเอ่อเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปทำหัตถการอะไรเยอะแยะเวอร์วังวุ่นวาย ซึ่ง พี่มองว่ากูเป็นผู้ชายอ่ะกูไม่ค่อยเข้าคลินิกอะไรพวกนี้บ่อยอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยกูเข้าเมื่อเมื่อกูจำเป็น <laughs> เออเราคิดว่าผู้ชายหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันคือบางทีจะเข้ากูก็เขินสาวๆ ก็เป็นเหมือนกันเออแต่ตอนนี้เฉยๆละคือคือคือรู้สึกว่าแม่งเปิดกว้างไงทีนี้ ไอตัวคอลลาเจนที่แม่งถูกกระตุ้นขึ้นมาเออ ที่มันถูกกระตุ้นขึ้นมาจากไฟโบบาสเนี่ยมันจะเป็นกลุ่ม type one ก็คือกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณผิวหนังอะไรเงี้ย ผิวหน้าโดยเฉพาะมันจะมี type one กับ type two ถ้า type two เนี่ยเกี่ยวกับพวกไขข้ออะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับฉะนั้นต่อ มาถึงช่วงของการฉีดแล้วกัน มาถึงช่วงของการฉีด โอเค พูดเรื่องคลีนหน้าไปแล้ว แล้วก็ ลงยาชาไปแล้ว ยาชาก็จะลงประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอ่า ก็พอเริ่มพอเริ่มโอเค เริ่มชาแล้ว คุณหมอก็จะเริ่มแบบว่าดูใบหน้าใช่ไหม แล้วก็ทำการ ทำการฉีดเลย ซึ่งถ้าพี่เปิดคลิปให้พวกเองดู เองอาจจะเห็นเข็มแล้วดูวิธีการ ทำหัตถการของคุณหมอเองอาจจะกลัวเว้ย แต่ว่าคุณหมอคนนี้เอ่อพี่พี่ได้รู้มาคือแก เป็นคนสอนให้กับหมอหลายๆคน แบบหมอหมอฉีด Sculptra เออเขาเป็นเขาเป็นคนที่สอนให้หมอคนอื่นๆฉีด Sculptra ก็คือใครจะฉีด Sculptra ก็ต้องมาเรียนกับแกคนเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยความเร็วในการทำเนี่ยมันเหมือนกับว่า เออมึงไม่สนใจผิวหน้าของของลูกลูกค้ามึงเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นความถนัดเออคือเขาทำเร็วแล้ว มันเลยรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยมึงทำแรงจังแต่จริงๆไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือเราลงยาชาสองเนี่ยเวลาที่เองเห็นเอ่อการที่แกเดินเข็มอ่ะ แกเดินแบบกระทุ้งเข็มอ่ะ คือการกระทุ้งเข็มของแกเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการเอ่อทำลายทำลายชั้นพังผืด อ่ะต้องพักตรงนี้ไว้ก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Sculptra แต่ว่าจะบอกว่าทำไมถึงกระตุ้น เอ้ยเอ่อทำไมถึงเอ่อกระทุ้งพังผืด คือใบหน้าของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันเว้ย อ่า <coughs> ของพี่เนี่ยเคยมีสิวมาก่อนแล้วพี่ก็ดูแลใช่ป่ะ นี่ไอ้พังผืดอ่ะมันเกิดมาจากกลุ่มสิวที่เคยมีในอดีตด้วยอ่ะเวลาที่เรามีสิวใช่ป่ะแล้วก็อาจจะกดบีบหรืออะไรพวกนี้เพื่อให้หนองมันออก ทีเนี้ยพอพวกหนองสิวหรืออะไรพวกนี้มันออกอ่ะ มันก็จะเป็นหลุมด้านในถูกไหมไอ้หลุมด้านในตรงนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับแผล บนร่างกายของเราเว้ย เหมือนแผลปกติเว้ยเออซึ่งเวลามันเกิดแผลมันก็จะต้องมีการ ปิดหรือสมานแผลเกิดขึ้นใช่ป่ะเมื่อกระบวนการเนี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือเป็นการสร้าง สร้างเอ่อสร้างเซลล์เพื่อที่จะทำให้ ไอตัวชั้นชั้นที่มันเกิด damage เนี่ย มันมีความ ทนทานมากขึ้น พอมันมีความทนทานมากขึ้นเนี่ยคือมันมีความหนา ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นชั้นพังผืด ข้างในใบหน้าของเราเว้ย อ่ะทีเนี้ยเวลาที่เรามีพังผืดบนใบหน้าเยอะ เวลาที่มันจะทำหัตถการอะไร มันก็จะ ติดอยู่ที่ชั้นพังผืดเนี่ยแหละ เออ ทางคุณหมอเลยพยายามสวนเข็มเพื่อทำลายพังผืดไว้เพื่อกระเพื่อกระทุ้งพังผืดออก เข็มเนี่ยมันมีทั้งเข็มทู่เข็มแหลมแล้วก็เข็มที่เป็นทั้งทู่ทั้งแหลม เพื่อเพื่อคลายพังผืดที่อยู่ชั้นด้านในแหละ แล้วก็การที่ทำลายชั้นพังผืดเนี่ยมันทำให้ตัวยาของ Sculptra มันเข้าไปถึง เซลล์ไขเอ้ยเซลล์กล้ามเนื้อมากขึ้นเพื่อทำให้มันมีการกระตุ้นไฟโบบาสเพราะว่าถ้าฉีดไปแล้วอ่ะ ชั้นพังผืดอ่ะมันบังอยู่ หนาใช่ป่ะมันเข้าไปไม่ถึงชั้นกล้ามเนื้อ จริงๆของเรา มันก็ทำให้มันอยู่ข้างบนอ่ะสุดท้ายยาไม่ถึงไง อารมณ์เหมือนเราเราปักยาสเตียรอยด์แต่แม่งไม่ถึงชั้นกล้ามเนื้อคือต้องการปักชั้นกล้ามเนื้อแต่มันไม่ถึงชั้นกล้ามเนื้อสุดท้ายแม่งบวมป่องที่ขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ คุณหมอเลยก็ต้องกระทุ้งเพื่อให้ ตัวพังผืดอ่ะมันถูกทำลายแล้วก็ตัวยาที่เอาเข้าไปอ่ะมันจะได้ซึมเข้าเต็มที่ ตอนที่ฉีดเนี่ยไม่เจ็บ ไม่เจ็บแต่รู้สึกเสียวๆแบบเสียวๆหน่วงๆอ่ะรู้ว่าเขาทำอะไร อ่าแต่มันไม่เจ็บเพราะยาชา พอเสร็จออกมาแล้วยาชาเนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมง พอยาชาหมดฤทธิ์ใช่ปะก็ไม่รู้สึกเจ็บแต่มันจะรู้สึกจุดที่หมอแทงเข็มแค่ สามจุดเอง เออรู้สึกแค่สามจุดพ่อของพี่ทำแค่สามจุด มันรู้สึกแค่ตรงนั้นทีเนี้ยทางคุณหมอก็บอกว่าให้เราเนี่ย พยายามที่จะนวดนวดผิวหน้านวดดันขึ้นเพื่อให้ยาซึมเข้าสู่ชั้นกล้ามเนื้อเข้าไปให้ลึกที่สุดแต่ช่วงแรกอ่ะมันจะช้ำและอักเสบหน่อยเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพตอนแรกให้ดูเว้ย หลังทำมาวันแรก หลังทำทันทีอ่ะไอ้เหี้ยบวมตุยมันเหมือนแบบโดนต่อยเลยเว้ยโดนต่อยเลยแล้วคุณหมอจะไม่ให้กินยาพวกยา ยากลุ่ม แก้อักเสบพวกเอ่อ non-steroid อะไรพวกนี้เขาจะไม่ให้กินพวกไอบูโพรเฟนอะไรพวกนี้จะไม่ให้กินเพราะว่า ทางคุณหมออ่ะ เขาต้องการให้มันเกิดการอักเสบอ่ะอยู่ข้างในชั้น กล้ามเนื้อของเราเพื่อที่จะไปกระตุ้นให้ไฟโบบาสอ่ะมันสังเคราะห์ตัวอิลาสตินและคอลลาเจนตรงนี้นี่แหละ ฉะนั้นเนี่ย มันกินไม่ได้นะกินยากินยาพวก ยา ยาแก้อักเสบไม่ได้แต่พอกินยาแก้ปวดได้ ในบางคนที่ปวดแต่ก็ต้องบอกว่าพี่ไม่ปวด เออซึ่งถ้าเห็นการสวนเข็มขนาดนั้นอะยังไงมันก็ควรปวดใช่ไหมแต่คุณหมอจริงๆมือเบา แค่ทำไว้ด้วยความถนัดก็เลยไม่ปวด อ่ะ ทีเนี้ย ครั้งที่สองของพี่ที่มากระตุ้นเนี่ย ด้วยความที่พี่ได้ถ่ายไงแล้วก็คุณหมอก็ใช้ปริมาณยาน้อยลง มันก็ไม่ได้บวมขึ้นขนาดนั้น แล้วก็ไม่รู้สึกไม่รู้สึกอะไรเลยเว้ย คือแม่งชิลจัดแต่คือรู้สึกแค่ว่ามันมันมีอะไรผ่านผ่านผิวหน้าเราไป ประมาณนั้น ก็ <coughs> เดี๋ยวพี่จะเอารูปขึ้นให้ดูเว้ยก็คือก่อนก่อนทำ โครงหน้าพี่ก็จะมีความอูมหน่อยแล้วก็หลังทำเนี่ยจะเป็นโครงหน้าที่เป็นเหลี่ยมสันเป็นจอลายมากขึ้น อะไรประมาณนั้นอ่ะทีนี้เนี่ย เอ่อมันก็จะมีคำถามแล้วว่าเฮ้ยพี่อย่างของพี่อะ ทำได้เพราะพี่เอ่ออายุประมาณนี้แล้วใครควรจะทำล่ะต้องอายุประมาณประมาณพี่เหรออ่าต้องบอกก่อนว่าของพี่เนี่ยประมาณเลขสี่ละ วัยสายตายาวนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความหย่อนคล้อยตามวัยเป็นปกติ หรือบางคนที่แบบว่านอนดึก แล้วก็มีการใช้ชีวิตแบบค่อนข้าง extreme หรือว่าทำงานเป็นกะอะไรแบบเนี้ยก็ผิวหน้าก็จะแบบก็ก็จะ drop ไวหน่อยหรือว่าบางคนที่ ใช้สารกระตุ้นเยอะ แล้วมันมีนะในเคสอะที่ที่ใส่สารกระตุ้นอะเยอะแล้วหน้ามันดูเหี่ยวหรือดูหมองหรือดูผิวคล้ำ อ่ะอันนี้ให้เป็นความรู้ให้เป็นความรู้มันมีมันมีบางคนอะ มาถามพี่เกี่ยวกับเรื่องของใส่ trenbolone เว้ยใส่ยาสเตียรอยด์กลุ่ม trenbolone ที่มีค่าค่า anabolic ที่สูงที่สุดใส่ปุ๊บแล้วทำไมผิวเขาคล้ำขึ้น อ่า ที่ผิวเขาคล้ำขึ้นอ่ะมันเกิดมาจาก ตัว trenbolone เนี่ยมันไปกระตุ้นตัว adeno adrenocorticotropin อีกทีหนึ่งมันตัว trenbolone เนี่ยมันจะไปกระตุ้นตัวฮอร์โมน adrenocorticotropin ซึ่งตัว adrenocorticotropin เนี่ยมันมีผล ต่อ melanocyte มันเป็น subset ใหญ่เว้ยของตัวเมลานิน เมลานินเนี่ยมันคืออะไรเมลานินมันคือตัวที่ทำหน้าที่ในการผลัดเซลล์ผิวเพื่อให้ผิวเนี่ย เข้มขึ้นเพื่อลดอัตราการเกิดมะเร็งผิวหนัง เออ นั่นแหละ trenbolone อ่ะมันไปมันไปกระตุ้นตัวฮอร์โมนที่ส่งผลต่อ ตัวเมลาโทนินนี่แหละ ฉะนั้นเนี่ยการใช้ trenbolone แล้วผิวเข้มขึ้น มันก็ไม่แปลกเช่นเดียวกันแต่จริงๆมีวิธีที่จะทำให้ผิว ไม่เข้มจากการใช้ trenbolone ด้วยแต่พี่ขอทำคลิปแยกออกไปแล้วกันนะโอเคย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมา หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยก็ไม่ควรกินยากลุ่ม ต้านการอักเสบเพราะเราต้องการให้การอักเสบมันเกิดขึ้นเพื่อกระตุ้นไฟโบบาสให้สังเคราะห์ ผ่าน ผ่าน macrophage หรือเซลล์เม็ดเลือดขาว ทีนี้มันก็จะใช้เวลาประมาณ สองปีหลังจากฉีดไปแต่มันก็ต้องจะต้องมีการกระตุ้นเดือนต่อเดือนประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง อะอะไรประมาณนั้นแล้วก็คนที่เหมาะ ย้อนกลับมาคนที่เหมาะเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีอายุหน่อยหรือว่าคนที่รู้สึกว่ามีปัญหากับเรื่องเรื่องของการ drop ของใบหน้า ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนเลยนะอาจจะไม่ใช่พวก คนอายุเลขสี่แล้วอาจจะเป็นเลขสองไปปลายๆก็ก็อาจจะเริ่มมีหรือสามต้นๆก็อาจจะมีอันนี้เฉพาะบางคน เอออ่ะทีนี้ เอ่อแล้วราคา ราคาล่ะ ราคาเนี่ย ของพี่เนี่ยทำกับภรรยาแล้วก็ เอ่อ โชคดีหน่อยที่ได้ทำกับคลินิกที่คุณหมอเนี่ย แก แกเป็นเจ้าของเองแล้วก็คุณหมอแกไม่มีเซลล์ คุณหมอแกไม่มีเซลล์นะแก แกแค่แบบว่าให้แฟนแกเป็นคนขายให้ เออแฟนแกก็ขายแกรับรับรับลูกค้าแล้วแกก็เป็นเอ่อแล้วตัวคุณหมอก็เป็นคนฉีดอย่างเดียว มันก็เลยตัดค่าค่าค่าใช้จ่ายพวกเซลล์ออกอย่างของพี่อ่ะประมาณแสนหนึ่งเก้าหมื่นสี่ถึงแสนหนึ่ง แต่ว่าฉีดอะฉีดกับภรรยาสองคนนะ ฉีดกันสองคนนั่นเท่ากับว่าแค่คนละแสน ดูมันเยอะถูกป่ะแต่แสนหนึ่งลองหารสองปีดิ นั่นเท่ากับว่าตกปีละห้าหมื่น แล้วถ้าตกปีละห้าหมื่น ลองคิดดูดิ เอาจริงๆเราทำหัตถการเนี่ยเพื่อกลุ่มยกกระชับอะ ฟิลเลอร์โบท็อกอยู่ได้หกเดือนดีไม่ดีไม่ถึงด้วยถูกป่ะ แล้วฟิลเลอร์โบท็อกถ้าแม่งเป็นมากปุ๊บแม่งต้องอัดเข้าไปเยอะหน่อย ทีนึงอ่ะหมื่นสองหมื่นไม่พอ นั่นเท่ากับว่าปีนึงอาจจะฟิลเลอร์กับโบท็อกอ่ะล่อเข้าไปอ่ะประมาณสี่หมื่นถึงห้าหมื่น อ่าก็คือถ้าเทียบกันอ่ะสองปีอ่ะ ก็คือ เราเราไม่ได้กระตุ้นให้ตัวอิลาสตินและคอลลาเจนเพิ่มเลย แต่ Sculptra กระตุ้นจากภายใน อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่พวก Sculptra แล้วฉีดฟิลเลอร์โบท็อกอะไรพวกเนี้ยเราใส่แค่เราเติมไปแค่นิดเดียว มันก็ขึ้นแล้วมันก็โอเคแล้ว แล้วพอหารนะถ้าสมมติว่าปีหนึ่งห้าหมื่นนั่นเท่ากับว่าพี่จะลดรายจ่ายเกี่ยวกับกลุ่มยกกระชับอะเยอะมาก เยอะมาก เพราะก่อนนั้นนะพี่ทำพิโก้กับรีจูรัน พี่จะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องรูรูขุมขนด้วยความที่เราอะเออ เรา on สารกระตุ้นถูกป่ะ <coughs> ด้วยด้วยความที่การใส่สารกระตุ้นอะมันเพิ่มค่า androgenic หรือค่าความเป็นชายที่สูงขึ้น ค่าความเป็นชายที่สูงขึ้นเนี่ย มันส่งผลกับอะไร รูขุมขนกว้างขึ้นอันนี้คือหนึ่งสองเนี่ยต่อมไขมันถูกผลิตมากขึ้น สามเนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้เชื้อโรคหรือแบคทีเรียเข้าไปอุดตันจนทำให้เกิดสิว อืมฉะนั้นในบางเคสที่ on ยาบางทีแม่งไม่ได้เกี่ยวกับการ balance ยาเลยนะเว้ย บางที balance ยาดีแล้วแต่เสือกไม่ได้ดูแลตัวเองในเรื่องของของค่า androgenic ที่มันเพิ่มขึ้นนี่แหละ มันเลยทำให้เกิดสิวแล้วบางทีออกกำลังกายเสร็จพี่ก็แนะนำเลยนะมึงใช้ทิชชู่เปียกอะซับหน้าเช็ดหน้า เออแล้วพยายามอย่าไปโดนอะไรคือมืออย่างน้อยมึงก็ต้องล้างมือเสร็จปุ๊บทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกเสร็จปุ๊บมึงมาทิมึงค่อยหยิบทิชชู่เปียกอันใหม่มาเช็ดหน้าอีกทีหนึ่งจบแล้วอย่าไปโดนนะอย่าไปโดนอะไรบนผิวหน้า อืม อันนี้คือวิธีป้องกันอีกอย่างหนึ่งแต่รูขุมขนได้ยังไงอ่ะมันก็ไม่เล็กลงเว้ย คือมึงก็ต้องเลเซอร์ แต่เลเซอร์อ่ะนะปัจจุบันเนี่ยมันมีหลากหลายเว้ยถ้าถ้าจะเป็นของเก่าก่อนอ่ะก็จะเป็นพวก ไอ พี แอล อะไรพวกนี้ซึ่งมันเป็นเลเซอร์รังสีเข้ม โดนแดดก็ลำบากโดนแดดแป๊บเดียวแม่งฝ้าขึ้นเลย ฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่า Pico มันโอเค เพราะว่า ตัว Pico อ่ะมันก็จะไปกระตุ้นเหมือนกัน แต่หน้ามันจะแดงอยู่ประมาณ สี่ห้า วัน ลอกแล้วมันก็จะลอกด้วยเหมือนกันนิดหน่อย ซึ่งบางทีมันก็จะ มันก็จะลำบากในการใช้ชีวิตนิดนึง แต่นี่คือ Sculptra คือสามเข็มแค่นั้นเอง สามสี่เข็มแค่นั้น แล้วก็เดินไปไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้ อาจจะมีบวมบ้างเล็กน้อยก็ปิดแมสเอาเฉยๆ แล้วก็ Rejuran พี่ก็เคยทำ Rejuran พี่ตอนนั้นพี่ฉีดคู่กับหัตถการของ Pico เลยก็ทำทีเดียว มันขึ้นขึ้นนะ ดีขึ้น แต่พวกเนี้ยมันต้องทำทุกเดือน พี่เลยมองว่า ถ้าทำทุกเดือนเนี่ย กูก็ไป Sculptra ก็น่าจะโอเคกว่า หรือไม่ก็อาจจะ Sculptra แล้วก็มาบวก Pico Rejuran บ้าง Pico กับ Rejuran เนี่ย ไม่แพง มันจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าทำคู่กันอาจจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่ง อ่าหมื่นหนึ่งเราอาจจะทำแบบเดือนเว้นเดือน เราอาจจะทำสักสามรอบก็ได้ หรือสี่รอบ ถ้าสี่รอบเนี่ยกริปละหน้ายังกริปละ สวย โอเคละ อ่า แต่แต่ก็สี่หมื่น <laughs> ถูกป่ะเออพี่เลยมองว่าโอเค กูทำทำไอ้ Sculptra แล้วค่อยมาเติม Pico กับ Rejuran อะโอเค ฉะนั้นก็ เออ จริงๆอ่ะกีฬาเพาะกายเฮียไม่ใช่กีฬาคนจนนะเว้ย ไอสัตว์เป็นกีฬาใช้เงินเฮี้ยๆเพราะว่ามันไม่ได้ดูแลแค่กล้าม อาหารไอ้เฮียอาหารมันก็ต้องกินไงมันก็ต้องกินดี เลือกอาหารดีหน่อยเพราะอาหารดีเป็นไงราคาแพงไหมเฮียราคาแพง เอาง่ายๆสลัดกี่บาท เออ เอาแบบว่าไม่ได้พูดถึงว่าต้องกินสลัดนะแต่หมายถึงว่า แค่คิดเล่นๆอ่ะ ไปซื้อสลัดแม่งกล่องนึงแม่งเกือบร้อยแล้วบางทีบ้านเราอ่ะจะเอื้อให้ให้ใช้ชีวิตคุณภาพได้ยากฉะนั้นเนี่ยการการใช้เงินอ่ะมันเลยแก้ปัญหาได้เว้ย เออ พี่ก็ สอนให้เองอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าเพิ่งบ้ากล้ามถ้าอยากได้กล้ามมึงอย่าเพิ่งบ้ากล้าม มึงบ้าทำมาหากินอ่า มึงบ้าเพิ่มความรู้เพิ่มความสามารถ เพราะว่าเมื่อมึงมีความรู้มึงมีความสามารถเนี่ยเงินมันจะไหลจากที่ต่ำมาขึ้นสู่ที่สูงเสมอ เวลามึงอยู่ด้านบนอ่ะ มึงจะได้รายได้ตามความสามารถของมึง เก็ตป่ะมึงจะได้ตามรายได้ความเอ่อมึงจะได้รายได้ตามความสามารถของมึงฉะนั้นเอ่อมึงอยากกล้ามใหญ่ มึงกินดี เอ่อฮอร์โมนถึงดูแลตัวเองก็อ่ะเอ่อพวกทรีทเมนต์ดีนู่นนี่นั่นสุดท้ายทุกอย่างแม่งใช้เงินหมด สุดท้ายทุกอย่างใช้เงินหมด บางทีฝันใหญ่แต่กระเป๋าตังค์พาไปไกลได้แค่ปากซอยไอ้เหี้ยก็ไม่ไหว นั้นบางทีเราอาจจะลด ความต้องการเรื่องกล้ามลง ศึกษาหาความรู้นู่นนี่นั่นเพิ่มสิ่งที่เรามีอยู่ในมือ เอามาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ไม่ต้องไปหาธุรกิจใหม่ไม่ต้องไปหาว่าเราจะทำอะไรใหม่ๆที่แบบเราไม่เคยทำหรือเราไม่มีความเข้าใจมันไม่ต้องทำจากสิ่งที่มึงมีอยู่ในมืออะไรที่มึงถนัดเอาแบบนั้น แล้วมึงจะเก่งขึ้น แล้วมึงจะมีความสามารถ แล้วรายได้มันจะมาตามความสามารถ ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ตอนเนี้ยคือของพี่อะเริ่มมีดีลเว้ย เออ นี่พี่ลืมบอก อันเนี้ยพี่จ่ายเงินเองนะเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้มีสปอนเซอร์ที่อะไร แต่ว่าเดี๋ยวหลังๆเนี่ย คือพี่พี่มีทางคลินิกอะมาติดต่อเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ของทางนี้ ไม่ใช่ของของที่พี่ทำล่าสุดนี้ ก็คือเดี๋ยวอาจจะมีดีลเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรื่องของทรีทเมนต์สำหรับผู้ชายที่ใช้สารกระตุ้นโดยตรง แล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อหัตถการที่แม่ง work มากที่สามารถฉีดแล้ว fat ระเบิดเฉพาะจุดได้ คือทำลาย fat เฉพาะจุดได้เลย ซึ่งต่างกับ meso fat เพราะ meso fat มันแค่ย่อขนาดของไขมันให้เล็กลง แต่เซลล์ไขมันไม่หายไปไหน อันเนี้ยพี่เพิ่งทำแต่ว่าพี่ยังไม่ยังไม่ขอพูดในในในรอบนี้ พี่พี่พี่ได้สปอนเซอร์มาทำแต่พี่ขอลองดูก่อน ทีเนี้ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันมีการจับมือกันระหว่าง FLEX Training X กับคลินิกจุดๆๆอ่าก็เราอาจจะได้เจอคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเองมากขึ้น การทรีทเมนต์ตัวเองมากขึ้น เพราะกล้ามใหญ่อย่างเดียวไม่พอ ผิวต้องดี หน้าต้องดี โอเค ขอให้พวกเองกล้ามใหญ่ผิวดีหน้าดีทุกคน บ๊ายบาย